สวัสดีครับ เพื่อนๆนะครับ วันนี้ก็ได้มาเที่ยว นะครับสวนซากุระของปี 2565 นะครับ 65 วันนี้ก็พอดีนะครับ มันก็ มาเจาะพอดีนะครับ เป็นวันอาทิตย์นะครับ เป็นวันอาทิตย์ พอดีก็เลยได้มาเที่ยวกันนะครับ สวยไหมครับเพื่อนๆนะครับ สวยไหมนะครับ นี่นะครับเห็นไหมครับสวยสวยมากเลยนะครับ เพราะว่าวันนี้มันลมแรงนะครับลมแรงนะครับลมแรงครับ เห็นไหมลม ส่วนมากก็ซากุระกับลมมันจะไม่ค่อยถูกกันเท่าไหร่นะครับเพราะว่าซากุระมันบานแล้วก็มันจะมีลมด้วยนะครับมีลม นะครับ เห็นไหมนะครับเพื่อนๆนะครับ สวย นะครับ เห็นไหมคนเขาก็มาถ่าย รูปกันนะครับ อยู่ที่นี่มันแหล่งท่องเที่ยวนะครับเห็นไหมแหล่งท่องเที่ยว นะครับมันเป็น ที่พักผ่อนนะครับ บรรยากาศสุดยอดนะครับ นักถ่ายกล้องเขาก็มาถ่ายนะครับมาถ่ายลง เห็นไหม เห็นไหมครับ นะครับจะถ่ายใกล้ๆให้เพื่อนๆดูนะครับสวยนะครับ วันนี้ลมหน่อยครับลม ครับ ถ้าบ้านเราก็นางพญาเสือโคร่งนะครับแต่ว่าอยู่ญี่ปุ่นซากุระ มันมีหลากหลายสายพันธุ์นะครับ สวยนะครับสวยงาม นะครับ สวย เขาก็จะมี วันนี้ลมนะครับลมเพื่อนๆลม มันจะมีคอนเสิร์ตนะครับ จะมีคอนเสิร์ตร้องให้ คน ได้รับฟังได้รับชมนะครับ โอ้เสียวเสียว เพลงแห่งความสุขนะครับเขาบอก เพลงแห่งความเสียวเซคือมีความสุข นะครับ เห็นไหมครับ มันก็มีหลายต้นเหมือนกันนะครับแต่ว่าที่ผมจะไปอีก สวนที่สองนะครับเยอะเยอะเยอะมากครับแต่คนละพันธุ์กันคนละพันธุ์นะครับ ตัวนี้มันพันธุ์ออกสีม่วงๆหน่อยนะครับ แต่ว่าที่ผมจะไปอีกรอบสองเป็นพันธุ์สีขาวแต่กำลังจะบานนะครับ อันนี้ก็รถไฟนะครับ รถไฟแล้วก็รถ พ่วงต่อกันนะครับ เขาจะขึ้นเขานะครับ อยู่ข้างบนนะครับ อยู่ข้างบนมันก็จะมี ที่ท่องเที่ยวนะครับ เยอะนะครับสำหรับเด็กนะครับ เห็นไหม สำหรับเด็กนะครับ เห็นไหม นี่มันจะต่อกันนะครับ เห็นก็ต่อ นะครับ สำหรับ นะครับ สำหรับเด็กนะครับ เด็กๆอยู่ข้างบนบนเขานะครับ ขึ้น เห็นไหมครับ มันจะขึ้นไปนู่นนะครับ ขึ้นไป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  ขึ้นไปบนเขานะครับ ก็ราคาก็ประมาณ2แฮกนะครับ บ้านเราก็ประมาณ50กว่าบาท นะครับ50กว่าบาท นะครับนี่ของเด็กๆนะครับ นะครับ คุณนายเขาชอบมาก คุณนายเขาชอบ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับ เห็นไหมครับ สวยนะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ โอเคนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ บ๊ายบาย